สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้เมนูใหม่เนาะพี่น้องเราสิเฮ็ดปลานี่เนาะน้องไปตึกมาจากหนองเนาะเดี๋ยวเราสิคั่วเนาะ เดี๋ยวเราสิคั่วปลาเราสิเฮ็ดหมกนึ่งเนาะพี่น้องเราก็สอกเก็ดก่อน ค่ำมืดเลยเนาะเพราะว่าน้องเอามาค่ำโพด เราก็เลยเฮ็ดค่ำ ปลาสองสี่ ห้าหกโตเนาะพี่น้องหาโต อืมพอแล้วเราใส่กระซ้ำไว้เนาะ ค่ำมืดแล้วเดี๋ยวเราสิมุกแซ่บๆเนาะ กะดันด้นกินเถื่ออันนี้คือปลาข้าวมันเนาะพี่น้องปลาปล่อยปลาปล่อยจากหนองของเองเนาะ หนองสระเขาเอง
แม่ต้องเจ็บให้เรากินนะ
เออเห็ดเจ้าให้เจ้าแหละกิน โอ๊ย ไหลไปเลย ยังยังบ่ตายนั่นค่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> มันหมื่นเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆเนาะปลาข้าวมัน ก็พอได้กินเนาะเขาปล่อยน้องตัวเอง
ตาข้างมันตาว่า แม่มันคำมืด
เออคำกระยาลูก ไปตามมันผิดกระเบือค่ะแม่ไป แต่ว่าเฮากินข้าวแล้วแหละพี่น้อง
อยากตาไทยมันยาเป้า
ข่อยต้มปลาขี้แยงแจ่วกินนี่
ก็อยากให้มัน
แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือข่อยสิเฮ็ดไว้
ก็บอกให้มันยาเป้า
มันจังบ่อยากให้มันแห้มคืนเนาะ สิมกหนึ่งเข้าตู้เย็นไว้บ่ได้ใส่ดอกเนาะ
บักเก็ตมันกระเป๋า
ปลาในหวดไว้นั่นแหละ
ปักกัด กระเป๋าปักกระปักกระเป๋า
อื่นเช้าแล้วเราก็กินโลด
กูบอกให้มันเฉย กูบอกให้เจ๊เจ๊
แซ่บได้ปลานี่ชิ้นมันหลายได้พี่น้องเอ้ย
เจ๊
ปลานี่ค่ะ อันนี้คือปลา
แล้วแล้วปัดทำ
ปลาในคำอันนี้ค่ะ
เช้าแล้ว
ก็ใหญ่เนาะคิดว่าสิบ่ใหญ่
น้ำมี กูลักกู
เฮ็ดฟ้าวๆพี่น้องเพราะว่ามันดึก
แม่ ให้กำ
มันสิดึกเนาะ
ลูกหลับเห
เฮาก็ย้านเนาะเดี๋ยวเฮาไปเอา
ให้ช้ำเราไม่
มีดก่อนเด้อ ล้างปลาก่อน
ลองดูลองดูลองดูดาวคือลองคือ
ล้างๆมันสะอาดเนาะ
สา ลาเป็นแม่
บัดนี้เราก็สิมาใส่ขี้
ให้ชม ชมหน้าชม
เอาขี้มันออกก่อนเนาะอย่ามันคมค่ะบ่เอาขี้มันออก ขี้มันออกเราก็ตัดแบบสิมกแบบเนาะบ่มีใบตองหลายเนาะ
Um,
เพราะว่ายามนี้แบบ ใบมันอยากแสกๆพี่น้อง
I can just say me.
โอ้ยมีผู้มาร้องเพลงให้ฟังอีก แม่ได้นี่ ป้ากระยาแหละ เห็ดต้นใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ ฮะ ตัวได้ก็เอามาแล้วลูกผ้าค่ะ เอามาแล้ว บ่เห็นบ่ ตอนนี้เขาก็แล้วแล้วเนาะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมาปรุงด้วยอัน หัวสิไคร้เนาะตำใส่หมักพริกแล้วก็ข้าวเบือ
แม่เฮ็ดให้ได้เสีย
เออใส่ข้าวเบือละลายเนาะ หมักไผ่หมักมันเนาะพี่น้องไผ่หมักบ่ได้กับปรุงไปตามใจหมักเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอัน ผักอีตู่เนาะผักอีตู่กับอัน หัวผักบัว ปรุงตามใจหมักเลยพี่น้อง
แม่ของเราวันฮะ ของเราอะไรอ่ะเนี่ย
ต่อมาก็สิปรุงแป้งนัวใส่เนาะ นี่คือแป้งนัวของเรา
ง่ายหน่อยนี่
นี่คือแป้งนัว แป้งนัวค่ะเนาะ ปรุงตามใจหมักไผหมักมัน ต่อมาก็จะเป็นปลาแดกนะพี่น้อง
เดี๋ยวแม่จะเป็นสีแดงจะบอก
ปลาแดกเฮาก็บ่มีน้ำมึงดูปลาแดกก็ดิ นิ่นกินแต่น้ำมันยามใดกะ ปลาแดกเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง นี่ นี่ปลาแดกเนาะ นี่ก็จะเป็นปลาแดก <laughs> บ่มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งดูเบิ่ง หลายแห้งอะไรเนาะ เอาใส่ปลาแดกไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นเกลือเนาะพี่น้อง เอาสิขลุ่นขลุ่นใส่เลยบัดนี้ หมักขามค่ะเนาะบัดนี้ค่ะค่ะ ป้าหลายแห้งอะไรเนาะ แค่นี้เลย เอามา เขาก็จะเอาหัวปลาลงเนาะเพราะว่าเขาหนึ่งปลาเป็นโต ใบตองเขาโบราณเขาก็จะเห็ดแบบนี้โอ๊ะ ปลาลายเนาะพี่น้องเอามาลายโพด เขาก็เลยต้องนึ่งเอาแบบนี้ กินแต่ปลาเนาะเขาก็ต้องเปลี่ยนแบบว่าเมนูกินมันก็บ่เบื่อเนาะถ้าเรากินปลาดูก็ดี ถ้าเราสิกินแต่แบบเก่าเรื่อยๆมันก็เบื่อ
แม่มันก็ปวด
อืม อันนี้คือหนึ่งปลาเนาะ ต่อมาเขาก็จะเอาใบใบมันโปกอีก
เอาไป
นี่
อืม
แล้วก็จะเอาขามันอัดแบบนี้เนาะถ้ามันสุกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาต่ออีกเนาะพี่น้อง คือสิสุกเลยเนาะ เดี๋ยวจะพามาเปิดเบิ่งอีกบัดนี้ อืม เป็นขั้นเป็นตอนเนาะ เพราะว่าไผ่เฮากับมอนแล้วก็มานี่นะ ก็คือสิสุกกันนี่เนาะ โอ้ หอมหอมหอม บรรยากาศเลยเนาะ ปลา มาพี่น้อง หลายแห้งอีได้พวกบ่ได้หน่อยได้ หอมแห้งอีหลีนี่ สุกแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ มันก็ดึกแน่แหละเนาะ เดี๋ยวเราก็สิขึ้นนอนบัดนี้เนาะ เพราะว่ามันดึกแล้ว อันนี้เราว่าสิกินมื้ออื่นเนาะ สำหรับคลิปนี้สไลด์ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสไลด์ ให้คลิปต่อๆไปในเด้อ บ๊ายบาย